นิ่มเดือน4ที่เขาเดือน5โอ้หวานช่ำเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด สวัสดีครับพี่น้องก็พบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเลาะป่าคือเก่าพี่น้องเนาะ นี่ก็มาหามิมพี่น้องมื้อนี้ครับว่างมีเวลาจาก2 ชั่วโมงพี่น้องมาแวะป่าข้างทางเบิ่งพี่น้อง ก็เจอเราครั้งนึงพี่น้องนะครับ นี่ครับ นะครับ ด้านบนเลยพี่น้อง หางค่อนข้างใหญ่อยู่พี่น้อง มาลุ้นว่ามันจะมีหัวหน้าบ่พี่น้อง ไปเบิ่งครับว่ามันอยู่ลักษณะไหนครับพี่น้อง พี่น้อง จะเป็น ต้นงิ้วน้ำพี่น้อง ต้องฟ้าดงน้ำงิ้วพี่น้องขึ้นไปพุ่นนะครับ หางคนใหญ่อยู่พี่น้อง นะครับอยู่ประมาณนี้ครับ มันมืดนะครับพี่น้อง โอ้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีหัวหน้าบ่รุ่นครับพี่น้องฟ้าดงน้ำงิ้วพี่น้อง ไปครับผม ได้มาแล้วพี่น้อง นะครับ อุ้ยหัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย หางกระงามพี่น้องนี่ครับ หางกำลังหนักกินเลยพี่น้อง <laughs> ขาดลงพี่น้องเอายากเลย เป็นต้นไอ้งิ้วน้ำแล้วก็เป็นเครือน้ำพี่น้องอู้ก็จะล้มมาได้มดกระไหลพี่น้องอู้หางทะลุหดเลยพี่น้อง นะครับ ปื๊ดสุดยอดพี่น้องไปครับหาต่อพี่น้อง เจ๋ว เจอเราพี่น้องหางน้อยหน่อยพี่น้อง นี่ครับจะไปมือเนี่ยพี่น้อง ประมาณท่อลูกปิงปองเลยพี่น้อง ไปเบิ่งครับว่าจะมีหัวหน้าบ่พี่น้องเพื่อได้กิน แก่เมื่อยเนี่ยปลานี่พี่น้องไปครับผมลองไปเอาเบิ่งครับพี่น้องหางที่สองเลยครับ มิมน้อย <laughs> มิมน้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ย อันนี้มิมลูกพี่น้อง อันนี้มิมพ่อ <laughs> โอ้ พี่น้องมิมพ่อกับมิมลูก <laughs> โอ้ไปพี่น้องหาต่อพี่น้อง โอ้หางกระป๋อแปะพี่น้อง ไปครับผม ครับพี่น้อง เจอหางที่3แล้วพี่น้อง เมื่อกี้หนุ่มจากหลัดพระทินเอา หางใหญ่ทั้งไหนพี่น้อง แล้วก็หางน้อยๆใกล้ๆกันอยู่ไหนครั้งที่2ติดๆกันเลยพี่น้อง นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยพี่น้อง นะครับ นี่ครับอยู่พุ่มไม้นะครับพี่น้อง มองเห็นแต่ไกลเลยพี่น้องไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับว่ามันเป็นอยู่ไหนพี่น้องครับผม พี่น้อง นี่ครับ โอ้อยู่ตรงนี้เลยพี่น้อง ต่อไปนิ้วพี่น้อง ไปรุ่นน้ำหวานพี่น้องว่าจะมีหัวน้ำหวานไหมครับพี่น้องครับผม ใส่ถุงเมื่อกี้แล้วพี่น้อง เอาหังไงเลยเอา2ดอกพี่น้องแต่นี่หังบ่ใหญ่ดอกแต่กัดอ่ะ ขั้นแกะ ติดป่ะ ไปพี่น้อง ความปลอดภัยใส่ถุงมือกับไอ้บงนั่นเด้อพี่น้องเด้อ อู้หัวน้ำยังงามอยู่พี่น้อง ขอเบิ้งครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง หังกำลังงามเลยพี่น้องกำลังนี่กำลังหนักกินเลยพี่หังพี่น้องหัวน้ำก็เต็มเลยพี่น้องเนี่ยครับ โอ้สุดยอดพี่น้อง3หังแล้วพี่น้องเอามาแป๊บเดียวพี่น้อง <laughs> นี่หังใหญ่หังขนาดกลางแล้วหังมินิเล็กๆพี่น้อง3หังแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปย่างเบิ้งอีกน้อยเนาะพี่น้องเพราะว่านี่ทั้งบ้านเพิ่นโทรน้ำเราให้ไปจ่ายตลาดพี่น้อง เพิ่งมาโดนได้ประมาณชั่วโมงกว่าเอง เดี๋ยวลองหาอีกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม หาต่อครับ 3ขนาดพี่น้องหัวน้ำพี่น้อง <laughs> หัวน้ำใหญ่หัวน้ำกลาง แล้วก็หัวน้ำน้อยมินิพี่น้อง เออ น่าฮักเลยพี่น้องเนี่ยจะกินโชว์พี่น้องบ่เนาะเนี่ยนี่ครับ โชว์จากหน่อยนะพี่น้องเนาะ นิ่มเดือน4ที่เขาเดือน5โอ้หวานฉ่ำเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ฉ่ำๆเยี่ยมๆเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยแหละครับโอสถจากธรรมชาติพี่น้อง ของดีมีประโยชน์ครับพี่น้อง ที่อยู่คู่ครัวคนทั่วโลก ไม่โดยเฉพาะเมืองไทยพี่น้อง โอสถจากธรรมชาติครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ยมันน้ำเบิดพี่น้อง ฮ้อนหลาย ครับผมสำหรับภารกิจมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ได้มิ้มไปขนาด3หังพี่น้องไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กพี่น้อง <laughs> คือพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องช่วงนี้อาจจะบ่ได้ไปหาอยู่หากินแบบเต็มระบบเท่าใดเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้พี่น้องแล้วที่สำคัญคือไปฉีด วัคซีนมา2เข็มเข็มที่3ยังไม่ได้ไปฉีดพี่น้อง มันก็รู้สึกว่าร่างกายมันบ่คือเก่าเลยพี่น้องมันรู้สึกมันเหนื่อยง่ายจั่งใดบุพี่น้อง ช่วงนี้ก็เลยแบบ หาได้ตามที่แฮงเจ้าของมีแหละพี่น้องเนาะ ก็ลองเบิ่งพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจั่งใดต่อเดี๋ยวก็เบิ่งคลิปหน้าแล้วพี่น้องว่า หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งอีกก็จะเบื่อกันเด้อครับผมเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหามิ้มเริ่มฤดูหามิ้มใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง เพราะบางพื้นที่เนี่ยเขาก็เริ่มหาแล้วหาเต็มระบบแล้วพี่น้องได้หลายแล้วแต่บ้านหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็เริ่มหาแต่ว่าหัวน้ำบ่ค่อยเท่าใดแต่ก็2คลิปที่ผ่านมานี่ถือว่าหัวน้ำโอเคพี่น้องแต่ว่ามิ้มยังบ่ทันได้ลงหลาย ก็น่าจะเป็นประมาณปลายเดือนมีนาแล้วก็ เดือนเมษาครับเดือน4เดือน5เต็มระบบแล้วครับพี่น้องถึงเดือน6แล้วครับถือว่าจะได้หาเต็มระบบ ก็จะเป็นจั่งใดพี่น้องก็รอติดตามรับชมนะครับผมสำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นขอกราบลาพี่ๆน้องครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นด้วยครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ มันๆครับ